สวัสดีครับ ป๋าจุ๋ย Channel <laughs> เกือบลืมนะเนี่ย
สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชม
ก็ ช่วงนี้วันนี้เราพักเรื่องโควิดหน่อย พูดทีไรช่องคนสัญจร Channel โดนปิดไปแล้ว
เอาวันนี้นะ ป๋าจุ๋ย
ครับผม
เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสมุนไพรที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ย
สำหรับท่านชายพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านนะ เรื่องบนเตียงบำรุงกำลัง
เอาเรื่องบำรุงกำลังก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคเนาะ
นี่
บำรุงกำลังนี้เขาเอาอะไรไปมั่งป๋าจุ๋ย
ก็มีหลายตัวนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ คือการเฝ้ามองของพรานป่าและก็หมอยาพื้นบ้านทางสุโขทัย ที่เขาเฝ้ามอง
ครับ
เอ๊ะทำไมพวกกวางป่าพวกสัตว์ป่าทำไมมากินใบนี้แล้วเขา
เกิดความรู้สึกต้องการ
มี ใช่ต้องการผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์อ่ะใช่
นี่เรื่องจริงนะครับตาม <coughs> ที่ป๋าจุย Channel เลยไปอ่านดูไปศึกษาดู
ครับ
เขาเรียกว่าต้นอะไร
สังกรณีหรือกวางตูดแฉะ
ออกกวางหีแฉะ
ก็เรียกเหมือนกัน
อุ้ย ไอ้นี่เป็นคำ
นะครับ
เรียกชื่อจริงๆของพรานป่าเขา
คือทางภาษาทางโน้นนะครับทางภาษาสุโขทัย
คือหมอยาหรือว่าหมอยาพื้นบ้านทางสุโขทัยหรือว่าทั่วไปเนี่ยเขาเรียกให้ติดปากคือกวางหีแฉะ
ครับผม ครับ
ประมาณนั้น ทีนี้เรามาพูดถึงสรรพคุณของเขา
สรรพคุณถ้าจะเน้นไปทางเกี่ยวกับ
นี่ครับ
มันลมแรงนะท่านผู้ชม
ครับผม
เกี่ยวกับเสริมเพิ่มสมรรถภาพ
ครับ
ทางร่างกายนะครับเกี่ยวกับเซ็กเนี่ยนะครับก็คือนะครับเอาทั้งห้านี่แหละท่านผู้ชม
รวมรากเขาด้วย
ถอนทั้งต้นเลยนะครับตากแดดตากแดดตากแดดก่อนสัก
ครับ
2-3 แดดแล้วก็ไปดองในเหล้า40
ครับผม อ๋อดองในเหล้า40
เป็นยาดอง
เป็นยาดองเนาะ
ใช่
ต้มได้ไหม
ต้มก็พอได้แต่ต้องไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปลาไหลเผือก กลาเฟือแดงดูทุ่งเนี้ยได้
โดไม่รู้ล้มอะไรอย่างนี้
พวกนั้นได้
ครับก็
นะครับ
หรือว่า เห็นแบบที่ว่าบางข้อมูลบางอย่างคือหมอยาก็ใบสดอย่างเงี้ย
เอาทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องณปัจจุบันดีกว่า
ใช่
นะครับเกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่
เฮ้ย
เราจะมาพูดถึงอาการด้วย
ใช่เหรอ
ได้ครับ
ไข้หวัดใหญ่เพราะไข้ป่าอย่างนี้นะ
ใช่ครับไข้จับสั่นก็ได้
เหรอ
ใช่ก็คือที่เราจะมาแจงกันคือวันนี้นะ
อ๋อ ครับ
ป๋า
สุดยอด
มีไข้หวัดใหญ่
หนึ่งละ
ไข้จับสั่น
หนึ่งละ
ไข้การ
ไข้การคือ
ก็คือพวกลมฟ้าพยากรณ์อากาศนี่แหละนะครับ
อ๋อคือเป็นไข้ตอนอากาศเปลี่ยนแปลง
ถูกเขาเรียกว่าไข้การนะครับแล้วทีนี้
หรือว่าพวกไข้ป่าอย่างเงี้ย
ใช่เอาทีนี้ยกประเด็นเกี่ยวกับ
ครับ
ไข้หวัดใหญ่ก่อนดีกว่า ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ใบ ทำการต้มดื่ม ใบสดก็ได้ใบแห้งก็ได้
ใบสด อ๋อ
ในอนาคตนี้เราจะทำเป็นชา
คืออนาคตนี่ก็ว่ากันไป
ใช่เราจะขยายพันธุ์นะท่านผู้ชม
ละ เราแจกแจงโบราณโบราณที่ว่าใช้ใบสด
อุ้ย งามมากเลยนะป๋าคิดดูดิป๋าดูดิ
เออนี่ นี่
งามมาก
สุดยอดครับเนี่ย
นี่ ลูกไอ้ต้นเล็กๆก็อยู่นะอยู่ในเนี้ย
อื
แต่ว่ามันก็เหนือกลัวไม่รอดเหมือนกัน
ม ใช่ใช่
ก็จะลดน้ำมัน
คือที่ ลุงโจ ลุงโจสมุนไพรก็จะมาแจกแจงแนะนำกันว่าใบสดไปต้มดื่ม
ใบเอาใบสดไปต้มเราจะทำยังไง
ครับผม
นะครับใบสดไปต้มเนี่ยนะครับก็คือว่าประมาณสัก
อ่า
3-5 ใบ
อ๋อ
น้ำประมาณ 1 ลิตร
อ๋อครับฟังไว้นะครับ
นะครับ ประมาณนี้
คือสมุนไพรทุกอย่างที่ทางลุงโจแล้วก็ ป๋าจุ๋ย Channel นี่ก็จะแนะนำกันก็ไม่เกินลิตรครึ่งถึง2 ลิตร
ครับผม
ประมาณนี้
ครับ
ครับผมแล้วยังไงต่อครับ
คือจริงๆแล้วนะครับหลังจากที่เราทำการ
อืม
ไปต้มดื่มเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วสรรพคุณเฉพาะใบนะท่านผู้ชมเราจะเอาใบของเขา
ครับ เออ
นะครับในการที่จะเราไปต้มกินก็ 3-5 ใบนะครับ
ครับ อ่า
น้ำก็ประมาณ1 ลิตรถึง1 ลิตรครึ่ง
ครับผม
นะครับทีนี้กินยังไง
อ๋อ
เช้ากลางวันเย็น
เช้ากลางวันเย็นเลย
ครั้งละประมาณ1 แก้ว
ชา
ประมาณนั้นนะครับ
สุดยอด
อาการที่เป็นไข้จับสั่นไข้หวัดใหญ่
อืม
ก็จะค่อยๆดีขึ้น
ครับ
นะครับเราก็จะต้มกินประมาณ 3-5 วัน
อ๋อ
พอนะครับ
ซึ่งสูตรที่แก้ไข้นี่ก็
มันแก้ไข้
สามมื้อ
และไข้จับสั่นเกิดจากอะไร
ก็จะอะไรกับเนี่ย
ไข้จับสั่นนี้มันเกิดจากเนี่ยสภาพดินฟ้าอากาศได้เช่นกันแม้แต่สัตว์แมลงที่มากัดเราแล้วเราเป็นไข้
ใช่ อ๋อ คือยุง
นั่นแหละ
ตัวดีนักล่ะ
ไข้จับสั่นก็เรียกว่าไข้จับสั่น
คือมันเป็นอะไรที่แบบ ก็ลำบากนะถ้าเป็นขึ้นมา
วันนี้จริงๆแล้วเราก็มาแนะนำกันวิธีการใช้แค่นั้นเองคนสัญจร
คือมาแนะนำวิธีกินวิธีใช้
ครับป๋า ครับ
อนาคตต่อไป ไม่นานครับ จะทำเป็นอะไรครับผม
ชาชงดื่ม
เอา
ชาชงดื่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง
ครับชาชง
ที่เราจะต้อง
พร้อมดื่ม
ใช่ทาชงพร้อมดื่มนะครับ
คือได้ทั้งแก้ไข้หวัด พวกโรคทางเดินหายใจอะไรต่างๆเลยครับตัวนี้ได้สุดยอด
ครับ ครับ
แล้วก็บำรุงกำลังไปด้วย
ใช่
เออ
และนี่ดอกเขาสวยนะเวลาหน้าเขาออกดอกนี่ดอกสวยมาก
อืม ก็จะมีดอกแบบสีอะไรบ้างสีม่วงที่
สีม่วงครับพันธุ์นี้สีม่วง
สีม่วงแล้วก็สีขาวเนาะ
ใช่อันนี้มัน
คือมันต่างชนิดกันนะครับ
ใช่ไอใบนี้ลำต้นเขาก็ออกสีม่วง
นี่ครับ
ป๋า
ไอ้นี่ครับผม
เรามาพูดถึงเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ามันทำเป็นชาแล้วหรือเราเอาใบไปต้มดื่มเนี่ย
อ่า ครับ
มันแก้กับแก้อาการเจ็บคอได้ด้วยนะคออักเสบทอนซิลอักเสบ
อืม โอ้
วัณโรคปอด
โหเห็นไหมครับ
โรคระบบทางเดินหายใจ
คือไม่ใช่เล่นๆนะครับ
เข้าทางแล้ว
ว่าจะไม่พูดเรื่องไง คือไวรัส อะไรต่างๆแต่สรรพคุณของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆตัวนี้
คือ จะใช้เวลานานแค่ไหนมันอยู่ที่ตัวของผู้ป่วยเองนะครับ
ครับว่าจะมีวินัยในการทานขนาดไหน
ถูกต้องนะครับผม
นะครับ
โอ้ใบเขาสวยมาก
ใบสวยครับใบสวยสุดยอดเลย
ป๋า
ครับผม
ทีนี้นะครับเราก็จะมาพูดวันนี้คือเรามาพูดโดยรวม
โดยรวมของสังกรณีนะครับ
แก้ไอต่างหากถ้าเราทำเป็น้ชานะเอาเล่าใหม่เลยนะ
โอ
ไข้หวัดใหญ่
อ่า
ไข้หวัดใหญ่เราจะพูดถึงอาการก่อนไหม
ครับ
ปวดตามกล้ามเนื้อ
อ๋อปวดตามตัวกล้ามเนื้ออะไรครับ
กล้าม อ่อนเพลีย
ครับ
แล้วก็มีการขับถ่ายที่ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีอาการไอ
อ๋อครับ ครับ
หอบนะครับ
ครับ
แล้วก็มีไข้ขึ้นสูง
โอ้มีไข้ขึ้นสูงด้วยไข้หวัดใหญ่
เขาเรียกว่าไข้หวัดใหญ่ ใช่แล้วคอเนี่ยจะเจ็บไปหมดเลย
อืม อืม
แล้วไอด้วยนะ
ไอไม่หยุดถ้าไข้หวัดใหญ่ไอไม่หยุด
ไอไม่หยุด ไข้
ครับ
สมุนไพรสังกรณีนี้ก็เป็นสมุนไพร
สุดยอดตอนนี้
ชนิดหนึ่งนะครับ
ที่
ที่เราจะมาที่เรามาแจกแจงกันวันนี้
ช่วย ครับผมนอกจากไข้หวัดใหญ่แล้วมีไข้อะไรอีกนะเอาชัดๆเลยทีนี้
นะครับผม เอาชัดๆใช่ไหมเอาชัดๆเลยนะ
ใช่ ครับผม
ไข้หวัดใหญ่ไข้การ
ไข้หวัดใหญ่ หนึ่งละไข้การ
ไข้การก็คือตามสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไข้จับสั่น
ไข้จับสั่นนี่ แล้วก็แก้ไอ
ไอแก้เจ็บในลำคอคออักเสบ
โอ้
นะครับ แล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจที่เขาเรียกว่าวัณโรคปอด
โอ้ วัณโรคปอด
ครับ
แม่สุดยอดเลย
ไปเข้ากับสมุนไพรอื่นก็ได้
ได้หมดครับ
แต่ถ้าเรามีไว้ที่บ้านก็สามารถเอาใบเนี่ยไปต้มชงกินได้
ครับผม
เราพูดถึงใบนะครับ
ต่อไปแล้วก็ตัดแค่นี้ทำเป็นชาเนาะชาชงดื่ม
ครับได้เหมือนกัน
พร้อมใช้พกติดตัวสะดวกสบายนะครับ
ครับ ครับผม
อืม
ป๋า
ครับ
เราต่อไปเนี่ยถ้าเรามีเป็นชาเป็นถุงแล้วเราจะมาเสนอแนะอีก
ใช่ใช่ไม่นานครับอีกไม่นาน
ต่อไปนะครับ อีกไม่นานนะครับ
เพราะว่า เราก็ปลูกฝั่งนู้นว่าก็มีเยอะอยู่
บางคนบอกว่า ลุงโจผมขอซื้อได้ไหมมีไหม
อ่า อ่า
เราก็มีให้นะครับทีนี้เรามีให้แล้วนะครับก็ประมาณ
ก็ทักกันมาได้ครับทักมาได้
ป๋า
ครับ
เรามีแค่100 กว่าต้นเท่านั้นนะ
โอ้ไม่รู้ก็ต้อง จัดสรรแบ่งปันกันไป
เดี๋ยวผมจะให้ ID ไลน์ข้างบนนี้นะครับผม
ครับ
ก็เป็นยังไง
คือมาแนะนำกันสิ่งดีๆคือสมุนไพรนี่ก็มันก็มีเยอะที่ ก่อนนี้ช่องคนสัญจร Channel ที่ยังไม่โดนปิดนะก็แนะนำกันกับ
ครับ
โจฮักนาสารคาม แต่ตอนนี้มาเป็นป๋าจุ๋ย Channel กับ
อืม
ลุงโจสมุนไพร
ครับผม
ก็เราจะมาลงลึกเฉพาะตัวที่เราทดสอบแล้วได้ผล จะมาแนะนำกัน
ส่วนเรื่องบำรุงกำหนัดเขาก็ไปเป็นทำเป็นยาดองท่านผู้ชม
ครับ
ทำเป็นยาดองเนาะ
ยาดองหรือว่ากินใบสดตอนเย็น
คือพูดง่ายๆอ่ะ ป๋า
ครับ
สมุนไพรชนิดนี้มันทำได้หลายอย่างมัน
ใช่
มีงานวิจัยหลายอย่าง อย่างเช่นบำรุงกำลังนี่แหละ
ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
บำรุงเขาเรียกว่าบำรุงกำหนัดบำรุงกำลังนะครับ
ครับ
ของผู้ชายหรือของผู้หญิงก็สามารถทานได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือนะครับ
อ่า
แก้ไข้หวัดใหญ่ไข้จับสั่น
ครับ
ไข้ตามสภาพอากาศนะครับ หวัดแดดหวัดร้อนหวัดฝนก็แล้วแต่
เออ ก็ไม่แปลกใจที่พรานป่า ที่เป็นหมอยาด้วย ที่เขา ถ้าเจอต้นนี้เขาจะตามหาอยู่มุมไหนของป่า
ใช่ใช่
<laughs> เขาจะตามหา ก็ภาษาไทยก็ต้นสังกรณีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านคือต้นอะไรนะ
ต้นกวางหีแฉะหรือกวางตูดแฉะนะครับ
โอ้ว้าวฟังชื่อก็แจ่มเลย <laughs> อย่างนั้นจริงๆ
อันนี้ชื่อเขาเป็นจริงอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ชม
เหตุผลเพราะว่าเขาให้อยากให้ติดหูง่ายจำง่าย
ไม่ใช่ว่าเรามาพูดเรื่องลามกไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าสับปะรดนะ
ครับ
คือหมอยาพื้นบ้านคือต้นนี้จำง่าย
ครับ
ประมาณนั้นครับ ก็คอมเมนต์มาครับใต้คอมเมนต์ก็ได้มาพูดคุยกัน
ถ้าหากท่านใดนะครับ อยากได้
ครับ
ต้นสังกรณีหรือนะครับ กวางตูดแฉะหรือ
ครับ กวางหีแฉะ
นะครับผมเป็นสมุนไพรในการบำรุงกำลังบำรุงกำหนัด
<laughs> โอ้ ครับ
เพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยการเอาทั้งต้นไปทำการตากแดดสัก
อืม
3-4 แดด แล้วก็ไปดองเหล้า
ครับ นี่
นะครับ
สุดยอดเลย
ไม่ได้ดองสดนะท่านผู้ชม
อืม
ดองเหล้าหลังจากนั้นนะครับ
อ่า
ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับระบบหายใจก็จะแก้วัณโรคปอด
ใช
นะค่รับ แก้ไอแค่เจ็บคอคออักเสบ
ไอ โอ้เยอะ
ครับ แล้วก็ไข้จับสั่น
อืม
นะครับ แล้วก็ไข้การตามสภาพอากาศเรา
ใช่
ที่สำคัญคือไข้หวัดใหญ่
นี่ตัวนี้แหละครับตัวที่กำลังร้ายแรงอยู่ปัจจุบันนี่แหละ
ครับผม
เออ โลกนี้แหละครับผมแจมแจมเลยสุดยอด
ครับ
อนาคตต่อไปชา สังกรณี หรือชา
ชาสังกรณี
กวางตูดแฉะกวางหีแฉะ
ครับผม
แจ่มเลยครับ <laughs> สุดยอดครับ
ก็จะเป็นสมุนไพรในการที่ช่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ครับผม
นะครับ
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ คนต้องอยู่ติดบ้านไง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ป๋า
ต้อง
พอคนอยู่ติดบ้านเนี่ยก็จะค้นคว้าหาสมุนไพรโน่นนี่นั่น
เพื่อจะรักษาตัวเอง
นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะ
ครับ
คนที่เป็นหมอได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเอง
อ่า
นะครับ
คือตัวเราเองดีที่สุด
และ เพราะว่าเรารู้อาการของเราแต่ถ้าเราได้ศึกษาได้พูดได้คุยว่า
ครับ อืม
สมุนไพรตัวนี้ตัวนี้มันอยู่ที่ไหนแล้วก็ซื้อหามาปลูกได้นะครับผม
งั้นผมฝากได้ไหม
ว่า
ป๋าจุ๋ย Channel ขอฝากหน่อยว่าเกี่ยวกับ เรื่องไวรัสร้ายแรงแล้วกัน
ครับผม
คือหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ยอดกะเพรา
ครับ
นี่มาต้มสูดดมแล้วก็ดื่มน้ำได้ด้วยขณะอุ่นๆนะครับ
กินได้ด้วย กินได้ด้วยอ่าฮะ
และอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้ดีก็ต้มน้ำส้มสายชูสูดดมนะครับ คือปริมาณประมาณเท่าไหร่นะน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่า
น้ำส้มสายชูถ้าประมาณขวดเล็กนี่ก็ประมาณครึ่งขวด
ครับผม
หรือนะครับ เอ๊ะไม่มีขวดเล็กทำยังไง ก็คือเอาช้อนโต๊ะเราเนี่ยประมาณ5
ครับ
ถึง 6ช้อนโต๊ะ
ต่อน้ำลิตรครึ่ง
ต่อน้ำประมาณ ครับต่อน้ำประมาณลิตรครึ่งครับผม
ถึง 2 ลิตร ครับผมโอเคครับ
ครับผม
สวัสดีคร
ครั
บั
บ สวัสดีครับ
แม่ผู้ใด